คลิปนี้นะครับมาอัปเดต Fortuner นะฮะรวมทั้งหมด เจ็ด คันนะ มีสีขาว สอง คัน สีดำอีก ห้า คันนะครับ สวยๆ ทั้งนั้น ที อาร์ ดี มี สอง คันนะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ที อาร์ ดี สอง คันคือสีขาวกับดำนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัว สองจุดแปด Sigma โฟร์ ขับ สี่ อยู่ด้านในนู้นนะ พี่ๆ คนไหนสนใจที่กำลังมองหา Fortuner ไว้ใช้สักคัน มีเรทดอกเบี้ยพิเศษนะครับ สองจุดสามเก้าสี่ ปีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ สวัสดีพี่ที่สนใจรถครอบครัวมือสองทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมปานเพชรยนต์อยู่ในช่องรถครอบครัวมือสอง by ปานเพชรยนต์นะครับผม วันนี้ผมมานำเสนอสำหรับตัว Fortuner นะฮะให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ มีทั้งหมด เจ็ด คันนะฮะมีสีขาว สาม คันนะ แล้วก็มีสีดำอีก สี่ คัน ห้า คันนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจนะ มีตัว ที อาร์ ดี สอง คันก็คือสีขาวด้านหน้านี้ แล้วก็สีดำด้านหน้านี้ที่อยู่ตรงหน้าพี่เลยนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจคันไหนนะครับ บอกผมนะฮะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ฟรีดาวน์ได้ทุกรุ่นนะ พร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปี สองจุดห้าเก้า ห้า ปี สามจุดห้าเก้า หก ปี สี่จุดสี่เก้า เจ็ด ปีเท่านั้นนะครับผมตอนนี้ดอกเบี้ยจริงๆ ดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยหมดไปแล้วนะ แต่ว่าหมดตั้งแต่ สามสิบ ตุลานะครับ แต่ว่าพอเริ่มเดือนใหม่มาเนี่ยเขาเห็นว่ามันยังใช้งานได้ มันยังใช้ได้ลูกค้าสนใจนะครับ ก็ยังคงไว้ให้อยู่สำหรับดอกเบี้ยนะครับ สองจุดสามเก้า นี่ถือว่าน้อยมากนะครับ จ่าย beginning งวดแรกพี่ได้ไปเลย สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครนะครับคลิปนี้ที่สนใจ Fortuner นะครับ ผมมัดรวมมาให้แล้ว รถน่าใช้ทั้งหมดเลยนะ เจ็ด คันที่อยู่ด้านหน้าผม ด้านหน้าเนี่ยมี หก ด้านหลังมีอีก หนึ่ง คันเป็นสีดำนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ เลขไมล์หลักหมื่นก็มีนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะ คันแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูตัว ที อาร์ ดี นะครับ คันสุดท้ายเนี่ยเป็นคันถูกสุดเลยนะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับพี่ ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะสำหรับคันนี้เป็นตัว ที อาร์ ดี นะครับ ทะเบียน เก้าเจ็ดศูนย์สี่ รถสวยน่าใช้ หนึ่ง คันนะครับสำหรับ ที อาร์ ดี สีดำนะฮะ นี่ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอ้น้ำนะครับ แล้วก็ได้เป็น ฝากระโปรงหน้าเนี่ยเป็นสีดำเช่นกัน ราคา เก้าเจ็ดเก้า นะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ปี สิบเก้า นะครับ ฟรีดาวน์ได้นะปี สิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสน กิโลนะครับ รถสวยน่าใช้ หนึ่ง คันสำหรับ Fortuner ที อาร์ ดี นะได้ปี สองพันสิบเก้า กระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ฝากระโปรงหน้าไม่ช้ำเลยนะ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวเป็นโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับ นี่ กระจังหน้าเนี่ย ปกติแล้วกระจังหน้ามันจะเป็นโครเมียมใช่ไหมแต่ว่าตัว ที อาร์ ดี อะครับ มันจะได้เป็นสีดำแบบนี้เลย เลขไมล์หนึ่งแสนถือว่าใช้งานน้อยมากเลยนะนะครับ แก้มข้างแนบชิดสนิทไม่มีอ้าออกมีคิ้วซุ้มล้อมาให้นะครับ แล้วก็ล้อแม็กเป็น ที อาร์ ดี ทูโทนปัดเงามาให้แล้วนะฮะ นี่รถสวยน่าใช้หนึ่งคันนะครับ เหลี่ยมสันโคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม แหลกหลังคามีมาให้มาดูภายในกันบ้างนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control มีมาให้แบบครบๆเลยนะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ที อาร์ ดี นะครับ เก้าเจ็ดเก้า นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณอ่า ถ้าฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหกพัน หมื่นเจ็ดพัน ประมาณนี้พี่ไม่เกินปี สิบเก้า เลขไมล์แสน หนึ่งแสนกับอีก สามพัน กิโลรถสวยน่าใช้หนึ่งคันสำหรับคันนี้นะครับผมนี่เห็นไหมหน้าจอ touch screen นะครับแอร์ดิจิตอลออโต้เกียร์ออโต้มาพร้อมกับ manual mode เบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้ามาแล้วนะฮะแล้วก็ตกแต่งด้วยสีแดงดำแบบนี้นะครับมาดูภายในนี่สวยๆนะครับกว้างๆนะฮะนั่งได้หลายคนนั่งได้เจ็ดที่นั่งพี่ๆคนไหนสนใจนะฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านไม่มีร่องรอยของยันและอักขระใดๆเลยนะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้ามาแล้วนะฮะสำหรับคันนี้นะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้ามานะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด แล้วก็ตกแต่งด้วยชุดสเกิร์ตที่เป็นของ ที อาร์ ดี มาให้เรียบร้อยนะฮะถ้าเกิดว่าพี่คนไหนสนใจคันนี้นะราคาสด เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทไม่แพงนะไม่แพงนะสำหรับตัว ที อาร์ ดี เนี่ยป้ายแดงขายประมาณล้านแปดเลยนะเหลี่ยมสารโคมตัวรถด้านข้างชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนี่เห็นไหมมาดูภายในฝั่งนี้ นะครับเปิดเข้ามา พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control แบบก้าน push start นะฮะแล้วก็ ปุ่มอนาล็อกต่างๆนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับคันโยกนะครับมีมาคันโยกปรับองศากระจกนะคันนี้นะครับผมราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทได้เป็นปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสน กิโลนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะสนใจโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ได้เลยครับ สำหรับอีกหนึ่งคันคันนี้นะครับเป็นตัว เลขทะเบียนนี้เลยนะ สี่สี่ห้าห้า ได้เป็นปี สองพันสิบแปด พี่ๆเห็นแล้วอาจจะตกใจว่าอ้าวปี สองพันสิบแปด ทำไมได้กระจังหน้าตัวนี้จริงๆไม่ใช่นะครับเขาแปลงหน้ามาเขาเอาตัวหน้าใหม่เข้ามาใส่นะฮะพี่มันเป็น body เดียวกันเนาะมันสามารถใส่ด้วยกันได้เอาหน้าใหม่มาใส่ไม่ใช่แค่กระจังหน้านะรวมทั้งไฟครบเซตเลยนะครับที่เปลี่ยนเอาเข้ามาใส่คันนี้เป็นตัว ที อาร์ ดี สีขาวมุกได้หลังคาสีดำจดทะเบียนเป็น two-tone มาให้นะครับเหรียญสามคมตรงฝากระโปรงชัดเจนนะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับไฟหน้าเนี่ยที่เปลี่ยนมาก็ไม่แตกไม่ร้าวแท้นะพี่ของแท้นะของแท้นะที่เขาเปลี่ยนมาให้นี่แล้วก็คันนี้ได้ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วนะครับผมตัวนี้ก็เปลี่ยนมาเช่นกันล้อแม็กนะครับเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้ว two-tone ปัดเงาเป็นของ ที อาร์ ดี แท้เลยนะครับแม็กรู้สึกว่าปีตอนนั้นก็ไม่ใช่ตัวนี้นะแม็กรู้สึกว่ามันจะดำล้วนมันไม่ใช่ two-tone นะครับแต่ว่าอันเนี้ยน่าจะเอาของตัวปีใหม่ๆปี ยี่สิบ ปี สิบเก้า มาใส่ นะฮะนี่หลังคาสีดำครอบนะฮะครอบกระจกมองข้างของ ที อาร์ ดี มาให้แล้วด้วยนะเปิดเข้ามาด้านในนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะครับ นี่ cruise control หน้าจอ touch screen นะครับแอร์ออโต้นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดมาแล้วนะฮะมาพร้อมกับ manual mode นะฮะเบาะคู่หน้าไฟฟ้านะฮะรถสวยน่าใช้หนึ่งคันนี่ นี่กว้างๆนะครับพี่เป็นเบาะสี two-tone สีดำแดงนะ ฝาท้ายเปิดไฟฟ้าเช่นกันนะฝาท้ายเนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้ก็เปลี่ยนมา ในด้านท้ายเปลี่ยนมาหมดเลยนะครับเปลี่ยนเป็นของตัวตัวใหม่มานะครับพี่สังเกตดูไฟท้ายกับไฟท้ายเดิมนะฮะตัวนี้ปี สิบเก้า นะตัวนี้ปี สิบแปด แต่ว่าเปลี่ยนใส่ของปี ยี่สิบ มานะครับใครสนใจโทรมา ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า คันนี้ราคาไม่แรงครับพี่ราคา ราคาไม่แรงเหลี่ยมสันคมตัวรถด้านข้างชัดเจนเดี๋ยวผมดูราคาให้แป๊บหนึ่งนะราคาคันนี้อยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเลขไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะฮะ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ปลายสนใจคันนี้โทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า คันถัดมานะครับเป็นตัว Toyota อีกหนึ่งคันสีขาวมุกทะเบียน ห้าเจ็ดหนึ่งห้า นะครับรถสวยน่าใช้นะฮะได้ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน พี่ได้สีขาวมุกแบบนี้รถสวยน่าใช้หนึ่งคันเลยนะฮะมาดูฝากระโปรงเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำเป็นไฟโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันไฟตัดหมอกให้คู่หน้ามาแล้วนะครับผมแล้วก็แก้มข้างแนบชิดสนิทแบบนี้ไม่มีอ้าออกนะล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้ว two-tone ปัดเงามามีคิ้วซุ้มล้อมาให้ด้านบนได้ rack หลังคามานะครับได้สีขาวมุกคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด วี นะมาดูภายใน พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะตัวนี้ไม่ใช่ ที อาร์ ดี เบาะก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะครับเบาะคู่หน้าได้เป็นไฟฟ้ามาแล้วนะพี่ๆคนไหนสนใจโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์มา P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง ด้านหลังกว้างๆแบบนี้นะครับฝาท้ายไฟฟ้านะฮะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด สวยๆแบบนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน สนใจโทร ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์มาที่ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง นะครับคันถัดไปจะเป็นสีดำนะฮะสีดำแบบนี้เลยนะฮะ Fortuner นะนี่รถสวยน่าใช้ทะเบียน เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ นะ <coughs> ขออภัยฮะ เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ที่แตกต่างกับ สองจุดแปด ก็จะไม่มีเรื่องของ Cruise Control มาให้นะฮะมาดูภายในกันนี่รถสวยน่าใช้หนึ่งคันพวงมาลัยหุ้มหนังนะฮะตัวนี้ปุ่ม multi แต่ว่าไม่มี Cruise Control เนาะแต่จะได้ในเรื่องของ Push Start มาเช่นกันเบาะเป็นเบาะไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับหน้าจอ touch screen แอร์ดิจิตอล auto นะครับเกียร์ออโต้มาพร้อมกับ manual mode โหมดต่างๆ Eco Mode Power Mode มีมาให้ครบเลยนะแล้วก็เบาะหนังสีน้ำตาลเต่งๆตึงๆนี่สวยน่าใช้หนึ่งคันสำหรับคันนี้ราคาถูกที่สุดในร้านนะฮะนะถูกที่สุดในร้านนะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นสี่พัน ฟรีดาวน์ได้นะครับ พร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสามเก้า สี่ ปี สองจุดห้าเก้า ห้า ปี สามจุดห้าเก้า หก ปี สี่จุดสี่เก้า เจ็ด ปีเท่านั้นสำหรับสีดำคันนี้นะครับผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน สนใจโทรมานะครับผมเบอร์ด้านล่างนี้คันถัดมานะครับเหลือสามคันสุดท้ายแล้วนะคันเมื่อกี้ถูกที่สุดในร้านนะครับได้เป็นปีเอาเมื่อกี้เนาะ ได้เป็นปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แสนห้านะครับคันถัดมาเป็นสีดำเช่นกันคันนี้ผมบอกเลย Sigma โฟร์ นะครับ Sigma โฟร์ คืออะไรขับสี่พี่นี่ Fortuner ขับสี่ สองจุดแปด บี ขับสี่ท็อปสุดนะราคาเนี่ยถูกปรับลงมาแล้วนะครับจากจาก เก้าแปดเก้า เหลือ เก้าหกเก้า ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ปลาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ประมาณนี้นะครับมาดูสีดำนะเบาะภายในเนี่ยเป็นสีส้มด้วยเหลี่ยมสันโคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มได้ปี สิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสน นะครับฝากระโปรงหน้าไม่ช้ำไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวเป็นโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันไฟตัดหมอกให้คู่หน้ามาแล้วแก้มข้างแนบชิดสนิทแบบนี้ไม่มีอ้าออกนะฮะล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้ว two-tone ปัดเงามีมาให้เหลี่ยมสันโคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับด้านบน rack หลังคามีมาให้แล้วแบบ built-in นะเปิดเข้ามาภายใน พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control หน้าจอ touchscreen แอร์ดิจิตอลออโต้เกียร์ออโต้นะครับมาพร้อมกับ manual mode นะฮะแล้วก็โหมดต่างๆ Eco Mode Power Mode มีมาให้ครบเลยเบาะภายในเป็นสีส้มแบบนี้นะครับเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้ามาแล้วด้านหลังก็กว้างเช่นกันวิสัยทัศน์เนี่ยมันจะต่างกันจากตัวที่เป็นเบาะสีดำเออเบาะสีสีน้ำตาลนะพี่พอมองเข้าไปด้านหน้าเนี่ยมันจะดูสะอาดสะอ้านสบายตานะครับสำหรับคันนี้เป็น สองจุดแปด นะ <coughs> พี่ๆคนไหนสนใจโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า สำหรับ Fortuner คันนี้นะครับอ่ะ สองจุดแปด อีกหนึ่งคันสีดำเหมือนกันราคา หกเจ็ด อ่ะราคาตัวนี้เออทะเบียนคันนี้นะฮะหกเจ็ดเก้าสองทะเบียนนะหกเจ็ดเก้าสองนะไม่ใช่ราคานะพี่เมื่อกี้พูดผิดนะครับเหลี่ยมสันคมตัวรถด้านนี้ชัดเจนมากไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มฝากระโปรงหน้าไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเลยนะครับรถสวยน่าใช้หนึ่งคันนะฮะราคาแปดเก้าเก้าคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป๊ะๆนะพี่นะ ได้ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แสนสองถือว่าใช้ถือว่าถูกมากนะ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แสนสองราคาแปดเก้าเก้าได้เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะฮะมี cruise control ให้ถือว่าคุ้มมากเลยนะสำหรับคันนี้นะครับมาดูเหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะพี่นะสวยๆนะครับนี่ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำไฟตัดหมอกให้คู่หน้ามาให้แล้วแก้มข้างแนบชิดสนิทแบบนี้ไม่มีอ้าออกเลยนะครับแล้วก็ล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้ว two-tone ปัดเงาเหลี่ยมสันโคมตัวรถด้านข้างชัดเจนนี่มาดูภายในกันก่อน ภายในพวงมาลัยหุ้มหนังตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ แล้วก็อ่า ตัวนี้ cruise control มีมาให้ ภายในจะได้เป็นเบาะสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ เบาะคู่หน้าไฟฟ้ามีมาให้แล้วนะครับ เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้นะฮะ แล้วก็โหมดต่างๆมาครบเลย พี่ๆคนไหนสนใจนะครับ คันนี้ราคาไม่แรงผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ได้นะครับ นี่สวยๆนะครับ ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สนใจคันนี้ สองจุดแปด ตัว V เบอร์โทรหน้าโปรไฟล์ติดต่อมาครับ หรือว่าจะโทรมาด้านล่างนี้ผมขึ้นไปให้แล้วเนาะ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์มาที่ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง ได้เลย คันสุดท้ายนะครับสำหรับ คันนี้ รถสวยอีกหนึ่งคันได้เป็นสีดำจอดไว้หลังสุดนะครับ ราคานะฮะ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ปลาย หนึ่งหมื่นห้าพัน ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล ได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ วี รถสวยน่าใช้เลยนะ นี่ฝากระโปรงหน้าไม่มีช้ำ ไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้มนะครับ เหลี่ยมสันโคมตัวรถชัดเจน นี่ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าว เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มี แอล อี ดี มีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน แล้วก็ได้เป็น อ่า เขาเรียกไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้ว แก้มข้างแนบชิดสนิท ไม่มีอ้าออก จุดเชื่อมต่อต่างๆ ไม่มีอ้าออกแน่นอน เหลี่ยมสันโคมตัวรถชัดเจน ไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้มนะ มาดูภายใน นี่นะครับ รถสวยน่าใช้หนึ่งคันนะฮะ พวงมาลัยหุ้มหนัง ปุ่ม multifunction cruise control อ๋อ เครื่องนี้เป็น สองจุดสี่ ไม่มี cruise นะครับ ตัวนี้ได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง ได้ตกแต่งด้วยลายไม้มาให้นะครับ หน้าจอทัชสกรีนมีมาให้ แอร์ดิจิตอล ออโต้ เกียร์ออโต้ มีมาให้ครบเลย เบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้ามาแล้วนะฮะ ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลย พี่ๆคนไหนสนใจฝาท้ายเปิดไฟฟ้าด้วยนะ สนใจคันนี้นะครับ เบอร์โทรหน้าโปรไฟล์หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ คาดเอวด้วยคำว่า Fortuner สีโครเมียมแบบนี้นะครับ นี่รถสวยน่าใช้หนึ่งคัน สำหรับตัว Fortuner คันนี้คันสุดท้าย อ่า คันที่เจ็ดของในร้าน ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะพี่ ตัวใหม่ก็คือตัว Leader ก็เพิ่งเข้ามานะฮะ ราคาล้านกว่านะครับ แต่ไม่ถึงล้านหนึ่งแสนนะ ล้านกลางๆนะฮะ ล้านล้านหมื่นกลางๆ พี่คนไหนสนใจนะ คันนั้นเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโล ตอนผมรีวิวอ่ะ รู้สึกว่าราคาปรับลงนะ อยู่ตอนแรกอ่ะล้านแปดเก้าล้านแปดหมื่นเก้าพัน ตอนนี้รู้สึกว่าล้านหกหมื่นเก้าพันนะ ถ้าจำไม่ผิด ได้เป็นสีขาวมุกด้วย เออ ได้เป็นสีดำนะ ถ้าเกิดว่าพี่สนใจโทรมานะครับ เดี๋ยวผมจะส่งรูปรอบคันให้ รู้สึกว่าผมอ่ะรีวิวอ่าไปแล้วนะครับ รีวิวในเรื่องของ อ่าตัวรถคันนั้นอ่ะรีวิวไปแล้ว ถ้าพี่สนใจพี่แอดไลน์มานะครับผม P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมอัปเดต Fortuner เดี๋ยวจะลงสักสักช่วงบ่ายสามของวันที่สี่นะครับ แล้วก็ช่วงทุ่มหนึ่งผมจะลง มิว เอ็กซ์ นะ ถ้าเกิดว่าพี่สนใจนะครับ ห้ามพลาดเลยนะ ห้ามพลาดเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่รับชมอยู่ก็รบกวนพี่นะกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อย เพื่อที่จะไม่พลาดรถสวยๆจากผมนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ